เขาก็สิมาเฮ็ดไอ้
เครื่องมือก่อนเครื่องมือ
กระถางนะครับเด้อกระถางรูปทรงแบบนี้นะครับเด้อ มามันอันดับแรกวัสดุอุปกรณ์อันดับแรกคือยางรถยนต์นะครับ ขนาดใดก็ได้ แต่ยาวรถยางรถสิบล้อมานะครับปีนบ่ได้ครับมันปีนบ่ได้ อันดับแรกมีด มีดนี่ครับรูปทรงแบบนี้เด้อมีดนี่ยายเห็นไหมบ่มีด คมแท้ได้นี่นะ
โอ้ย
หาซื้อได้อยู่บ้านนาทอนเล่มละหกสิบบาท หกสิบบาทครับ อยู่บ้านนาทอนมีบัดคู่เฮือน
นี่เฮ็ดเป็นลักก็ได้
อ่า อ่าอันดับสอง ลักบัดนี้ครับ ลักมันสิเป็นลักษณะนี้อาจารย์แย้มไปผู้ยกไปผู้ให้เขาเบิ่งเฮ็ดแบบใด
โอ้เพิ่นเห็นอยู่เนาะเนี่ย
นี่ไปนี่ครับลัก ถ้าเฮาบ่มีเหล็กแบบนี้
ฝังเอาครับ
ฝังใส่ดินครับลักษณะแบบนี้ครับ
ไม่ให้มันโยกเพื่อไม่ให้มันโยก
ลักงัดยางครับ นะครับ มาบัดนี้
ขั้นตอน
แล้วก็ น้ำรอลื่น
ใช้อะไร
<laughs> น้ำรอลื่นก็คือ เวลาเขากรีดเข้าไปนี่มัน เหล็กกับยางมันสิเหนียวนะมันติดกันนะครับเขาเอาแฟบผสมกับน้ำ มาต่อไปนะครับเด้อมานี่ ต่อไปมันจะเป็นลักษณะการกรีดมานี่ถ้าสำหรับมือใหม่ที่ยังบกคล่องยังบกคล่องเขาก็ต้องมาวาดก่อนนี่ครับวาดในลักษณะนี้นะครับเด้อนี่ อยากได้รูปแบบใดก็วาดเอาแล้วก็ตัดตามแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นพื้นฐานก่อนคือเฮ็ดแบบนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ อ่า บัดนี้ต่อไปเป็น ลักษณะการกรีดยางบัดนี้ อ่าอาจารย์แย้ม
โอ้เอาเจ้าละ
อ่าการแทงยาง นี่การ
อย่ายัง
กรีดยางแทงยางคือกันครับ อ่า
เออถอดได้แว่นบ่นี่ เอาฝากกันหน้ามาเลยครับฝากกันมาเช็ดหน้าเพิ่น
คันเสร็จคันได้กรีดอีกเส้นหนึ่งนี่มันอยากไหลเลยนะ การกรีดบ่ยากครับจับให้มันคงครับจับมันคงตีนหนึ่งนี่เหยียบไว้นี่นี่ นี่ครับ แล้วก็ จับแบบนี้นะครับเด้อเบิ่งนะครับนี่เด้อ
เอามาใกล้ๆก็ได้สิไปส่องเนี่ยเขาไปใกล้ๆเราด้วย
เออ แล้วก็โยกขาลงเบาๆนี่ครับนี่นี่แค่นี้ครับเทื่อเดียวดึงขึ้นมา จุ่มน้ำครับ แล้วก็ตัดให้เป็นลายเดียวกันนะครับทางเดียวกันก่อนนี่ครับนี่นี่นี่ทางเดียวกันก่อนครับ หนึ่งเหยียบสองเล็งสามจวดเห็นไหมครับ แค่นี้ครับ
เอาไปสิลอง
อ่า อ่าอ่าอันดับแรกอันดับแรกให้ ให้ขีดขีดนี้ก่อนครับ
ขีดขีดแบงค์ปักเมจิกไว้ไปเอาเมจิกมาอีกก็ได้
ขีด ขีดเมขีด ขีดก่อนครับขีดก่อนครับ
ไปเอาไป ไปเอาเมจิกไป
นี่ครับ
เมจิกมา
นี่ครับนี่ นี่ ง่ายๆครับ
ระยะเท่าไหร่ครับนี่ ความห่าง
กะกะเอาเลยครับกะเอาเลย
เอาลงมือเลยครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่ เส้นยางเส้นหนึ่งเนี่ย ซื้อมาเนี่ยราคาสามสิบบาท ถ้าเอาเฮ็ดไปขายได้เส้นละแปดสิบบาทครับ ได้กำไรจักบาทห้าสิบบาท
ทาสีร้อยห้าสิบคุณนะทาสี
ทาสีร้อยห้าสิบปู ครับ อืม นี่ครับ
สามเหลี่ยมยาวสามเหลี่ยมแคบกว้าง
นี่ ให้ให้ให้โยกขาลงไปครับแห้งมันจึงถึงถึงสิมีครับแห้งทรงถึงสิมีครับ เหยียบแล้วทรงนี่ครับโยกลงไปนี่
ต้องต้องระวังบ่ให้กายขีดเนาะ
ครับมันจังสวยงามนี่ครับนี่ นี่ตามขีดแทงลงไปเทือเดียวครับ
มันมองอ่อนพอดีนะจ๊ะ
แทงลงไปเทือเดียวเลยครับ
โอ้เวลาวัดบ่ให้ถือโคบ
บอกมันมัน
นี่ครับ
จะมีเส้นลวดนะนะจ๊ะ จ้ะ
ที่สำคัญที่สุดคือนี่นะครับต้องใส่แฟบ
ใส่แป๊บให้มันหล่อลื่นให้มัน
ครับมันจัง
คม
ลื่นครับ
มันมันปาดยางเข้าไปมันลื่นไปค่ะ
เห็นหมอมันปาดง่าย มองหน้าเข่ายางนี่บ่มีครับทั้งหน้านี่มี
อ่าเฮาเฮาหลีกมองลวด จ้า
นี่ครับนี่
ดอกเล็กดอกใหญ่ขึ้นอยู่กับความต้องการ อยากละเอียดกับเล็กลงค่ะ
ยังมีขั้นตอนหนึ่งสำยากที่สุดสำหรับในการเฮ็ดกระถางนี่นะครับ งัดยางครับปิ้นยางครับ เดี๋ยวผมกรีดนี่แล้วเดี๋ยวผมจี
พาปีน
ให้อาจารย์เพิ่นสาธิตให้เบิ่งนะครับ
พาปีน
ให้อาจารย์เพิ่นสาธิตให้เบิ่งว่า การปิ้นยางนี่ เป็นแบบใด
มีคมมีคมจะไปครั้งเดียวเลยจ้ะ
บัดนี้เฮาก็มา
สลับ
แล้วก็สลับคางมานี่ครับ
นามีดมีดกับอาจารย์ปัญญาอาจารย์ปัญญาแจกอาวุธ แจกอาวุธ ฮะ สั่งซื้อได้จ้ามีดนะหกสิบบาทสั่งได้ อันมื้อนี้หันเป็นอุปกรณ์จ้าสิบ่ได้ใส่รุ่นหน้านำ
เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคนละเส้นนะครับเด้อ
เดี๋ยวรุ่นที่สามเอาว่าเอาบ่าสร้างไว้เดี๋ยวรุ่นที่สามเอามาเถอะ
<laughs>
<laughs>
มันบอตะเลินครับ
เอ้ยเอ้ย
โยกขาลงนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับจับจับเลย
จุ่มน้ำสักก้อนไอ้
จับสั้นๆนี่ครับ จับสั้นๆและโยกย่อขาลงแทงลงไปนี่นี่นี่บ่ต้องโยกหลายเทื่อ
มีปัญญาก็เนาะนั่น
แทงลงไปนี่ นี่
บ่ไป
อ่า
มีปัญญาว่า
โอ้ทางได้ทางเดียวก็อยู่วัดเนี่ยไม่ได้ว่าทางหนึ่งนักเรียน
มีอยู่บ่ทางหามา เอาถังมาเทใส่
แทกตากัน
มันเป็นสีตา
แป้งชักแดง จุ่มหมูก็จุ่มให้มันแป้ง
คือสบายแล้ว ครูปอมเราแห้งเลยมันก็สบายเลย
โอ้ย
เนี่ย
ยากนะ
ยังมีจุ่มน้ำยังมีจุ่มน้ำ
เอาน้ำมาใส่ใหม่เลยจ้า
น้ำใช่ไหมหรือเปล่า
เอาน้ำใหม่เลยมาเทอีก
จะเอาน้ำใส่ใส่แล้วก็นั่น
อืม
เบิ่งแห้งแล้วก็ค่อยเด้
โยกขาลงครับนี่ย่อขาลงนี่
สำนานแล้ว
เดี๋ยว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 แบ่ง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  มันเหมือน
นี่นะวัดเจ้าหาแรงกว่าพอเด้อ
นี่ครับ หาปากกามาขีดให้เบิดเลยครับนี่ครับยางนี่ขีดขีดให้เบิดเลยครับปากกาอยู่ไสล่ะ เขียนลายครับเขียนลายปากกาไปไสล่ะ
แล้วปากกาเวจีฮะ
โอ้พอเห็ดมันก็สบายมาก
เออแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มนี่จะกลุ่มอ่ะ
ตามกลุ่ม
จะกลุ่มก่อน
ห้ากลุ่ม
เอามาเป็นกลุ่มเลยครับ
แบ่งกลุ่มละสอง กลุ่มละสอง
ยี่หัวบ่อย่าง อยู่เครือกันได้
นี่นะคะนี่นะคะพอปาดรอบแล้วนะคะนี่
นี่นะครับนี่เด้อ
เนี่ยเนี่ยเส้นนี้เนี่ยเพิ่นปาดจนรอบแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สาธิตการกลับยางเลยค่ะเด้อ
เขากลับมาปาดเก็บเก็บงานนี่นะครับเก็บงานนี่
ให้มันขาดออกจากกันเมดเด้อค่ะเด้อ
ให้มันรุดออกจากเบิด อ่า
อันตัวที่
มานี่แล้วแล้ว
นั่นบ่ได้ทิ้งนะคะนะเอาไว้เป็นฐานมันค่ะ
อันนี้บริทิมนะครับ
อ่ะไปโลยก
อ่าต่อไปงัดยางนะครับมาเบิ่งวิธีงัดยางเด้อ
โอ้ย
อ่ะอาจารย์ มามา
อาจัดไปจัดไป
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งวิธีการงัดยางก่อน
มาเบิ้งนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการงัดนะคะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเอาเอาเลยเอาเลยเอา
มาเด้อครับมาเด้อเบิ่งงานวิธีการงัดยาง
หนึ่งสองสามมาหนึ่ง
ง่ายเนาะ
อ่า
มามามาเพิ่มเลย
ว่า เออ
อ่า
ทะเบียน
ที่สำคัญนะคะทำยางให้อ่อนตากแดดไว้เด้อมันจะงัดง่าย
อ่อนเนาะ
ปาดง่าย อ่า
เบิ้งมันมีเทคนิคนะครับนี่เบิ้งดีๆเด้อนี่
ซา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 
นี่ครับดัน
ดอกสุดท้ายเนี่ย
ดันขอบนี่ไว้ครับบ่ให้มันปีนขึ้นมาคือเก่า นี่ครับนี่เด้อ
มือดันหน้าหน้าย่าง
บ่อันนั้นอันเฮ็ดน้อยคนก็ได้ค่ะ
นี่ไง
<laughs> บ่อันนี้ อันนี้ซอยกันซื่อ
นี่ครับเรียบร้อยครับเป็นกระถางหนึ่งอัน
อันนี้ ๆเป็นอะไรคะวางลงค่ะคุณแยมวางซ้อนไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ นี่คือสำเร็จแล้วค่ะยาง
บัดนี้
ตะปู
บัดนี้ฮะมันได้ได้นี่สองอันแล้วเนาะครับมาประกบกันตอกตะปู ตอกตะปูใส่ปิด นี่
ทาสีทาสีให้สวยงาม
ตอกตะปูครับตอกตะปูนะตอกตะปูสาธิตตอกตะปู
ครับตีน
อ่า
ลงครับ
เอาตัวนี้ออกก่อน
อ่าลง
เอออันนี้นะเขาขายแพงอยู่ได้ละนี่
ตัวสามดอกตัวสามดอก